ระเบิดเองนักเลงพอครับผม เจอกันทุกวันจันทร์และวันอังคารนะครับ ทางช่อง YouTube แห่งน้อย Channel แห่งนี้นะ เวลา1 ทุ่มตรงนะครับผม topic วันนี้คุณนนท์ครับ
Topic วันนี้ผมจะพาทุกคนเข้ามาสู่โลกของดนตรีครับผม คือผมมีความมั่นใจในระดับหนึ่งว่าทุกๆคนเนี่ยน่าจะแบบว่าอาจจะต้องมีความแบบ
ใช่
เคยฟังเพลงผ่านๆบ้างหรือแบบ บางคนก็ชอบในเสียงดนตรีไปเลยอย่างเช่นตัวผมเป็นต้นนะฮะผมก็เลยจะพามาพูดถึงเพลงที่แบบว่าเออเราฟังเพลงเนี้ยเรารู้สึกว่าเพลงเนี้ยมันแทนตัวตนเราหรือแบบว่ามันกินใจเราจังเลยอะผมเชื่อว่าทุกคนมันจะต้องมีสักหนึ่งเพลงที่เป็นเพลงเนี่ยหนึ่งบทเพลงในหัวใจอะเราจะมาพูดถึงเพลงเหล่านั้นกันนะผมขออนุญาตเริ่มที่คุณเอ็มครับผม
โอ้เพลง ผมมีแน่นอนชื่อเพลงตรงตรงที่อิจฉาแฟนเจ้าเพลงนี้จะสื่อถึงว่าเราอิจฉาคุณนะที่ได้เขาเป็นแฟนนะเพราะเราชอบเขาอยู่อะไรเงี้ยพี่คือมันเป็นคนที่เราชอบอะแต่เขาไปชอบคุณอะผมอิจฉาคุณคุณได้เขาเป็นแฟนนั่นแหละครับผม
ก็คือจะเป็นเพลงที่สื่อประมาณว่าแบบเราอ่ะอิจฉาชายคนนั้นที่เราอ่ะชอบผู้หญิงคนนี้เหมือนกันแต่เขาเลือกที่จะคบกับคุณแทนที่จะมาคบกับเราอิจฉาคุณนะอะไรอย่างนี้
ใช่ ใช่ นั่นแหละชื่อเพลงอิจฉาแฟนเจ้า
โอเคคร่าวๆประมาณนี้คุณด้ามีเพลงไหนไหมในดวงใจ
ดวงใจผมเหรอ
อิจฉา
อืม
เดี๋ยวผมทำแน่นอน Take My Horse
ฮะ
Take My Horse
เพลงแบบฮอสอ่ะคั่วไปเลยอะไรเนี่ย
<laughs> อะไร
ผมว่ามันน่าเข้ากับชีวิตสุดแล้ว
ทาวโรดอะไรออฟทาวโรดอะไรเนี่ยแหละ
Take My Horse
ออมเทารถ
น่าเข้ากับชีวิตผมแหละผมว่า
อ๋อควบม้าเกี่ยวกับควบม้าโดยตรง
วันหนึ่งให้ทำอะไร
เพลงมาร้องอย่างนี้ป่ะ
ควบมา
Take me to your heart
ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่ละแม่
อืม
อันนั้น Take me to your heart นะโทษทีอะ
อือฮึ ผมว่ามันน่าจะตรงกับชีวิตผมที่สุดนะณปัจจุบัน
อ่า
มาอยู่กับใครประมาณนี้
ก็คือ relate กับชีวิตจริงที่เป็นบุรุษผู้ควบม้าทุกวัน
ได้
ใช่ใช่
นะฮะ
อืมโอเค
อืม โอเคครับของพี่อภิธานนะฮะ
อยู่แต่ไม้อย่างเดียววันๆหนึ่ง
เพลงนี้อกหักแน่นอนเป็นเกี่ยวกับผู้ชายแบบว่าเห็นผู้หญิงคนหนึ่งอะ
อืม
สวยๆงามๆแต่ว่าเขาเป็นนางฟ้า
อืม
เราไม่กล้าไป เรียกว่าไปแตะต้องตัวเธอ เพลงดอกฟ้าของวงทรงไทยครับทุกคนน่าจะเคยฟังอยู่นะ
อ่าฮะ
ค่ายโอ้โหค่าย Music Move นะ
อืม
ค่ายสหภาพดนตรีอะไร Music Union อะไรเพลงนี้ผู้ชายอกหักนะฮะ
ครับพี่อภิธานก็คร่าวๆเนาะ
ครับผม
อ่าของพี่
มาที่ของผมคือของผมเนี่ยเป็นต้องบอกเป็นเพลงที่แบบว่ามันเพิ่งปล่อยมาได้เดือนกว่าๆยอดวิวตอนนี้ประมาณ39ล้านวิวแต่คือแบบผมฟังครั้งแรกแล้วคือแบบเนื้อเพลงคือกินใจผมมากอะเพลงนี้มีชื่อว่า
อ่าอ่า
Leave It All Behind นะเป็นโปรเจกต์ที่ได้รับความร่วมมือกันระหว่างไทยกับญี่ปุ่นนะครับก็คือเป็นศิลปินเนี่ยจะเป็นทางด้านของพี่กอฟ F Hero S กับทางด้านของ Body Slam แล้วก็จากศิลปินทางญี่ปุ่นนะครับผม Baby Metal ซึ่งเพลงนี้เนี่ยก็คือทางพี่ก๊อฟเนี่ยเขาเคยไปร่วมโปรเจกต์กับทางของ Baby Metal มาเนาะคราวนี้ทางพี่ก๊อฟก็เลยแบบอยากทำเพลงแล้วก็มีโปรเจกต์แบบอยากจะทำกับ
อืม
Baby Metal อีกแล้วก็เชิญ Body Slam มาแจมด้วยก็เป็นเพลง Leave It All Behind ขึ้นมาเนาะซึ่งเพลงนี้ผมชอบเนื้อเพลงตรงที่ว่าแบกอะไรมันนานเกินไปไหมแบกความเจ็บช้ำไว้เพื่อใครคือมันเตือนสติตัวเองว่าบางครั้งอ่ะความเจ็บช้ำที่เราแบกอยู่อ่ะแล้วแบกทำไมมันแบกมานานเกินไปแล้วนะโยนมาที่ไปบ้างความสุขของตัวเองอ่ะมันมีอยู่จริง หานึกถึงมันซะบ้างอะไรที่มันหนักๆก็คือโยนทิ้งไปเหมือนเป็นเพลงให้กำลังใจว่าแบบ บางทีเราไม่ต้องกอดแต่ความเจ็บช้ำให้กับตัวเองอ่ะเราหาสิ่งดีๆที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยมาใส่ตัวเองบ้าง ก็คือเนื้อหาเพลงมันก็จะประมาณนี้เนาะที่แบบว่าฟังแล้วแบบ
อ่า
เฮ้ย ไม่ เจ๋งดีอ่ะคือมันบอกว่ามันมีท่อนหนึ่งที่ พี่กอฟร้องไว้ว่า เธออาจคิดว่ามหาสมุทรนั้นช่างกว้างใหญ่ไพโรจน์แต่ทะเลน้ำตาของเธอนั้นต่างหากกว้างใหญ่ที่สุดในโลก อันนี้จริงนะคือ น้ำทะเลต่อให้มันเยอะแค่ไหนอ่ะมันไม่ยากมันไม่ใหญ่เท่ากับบ่อน้ำตาคนอันนี้ผมเชื่ออย่างนี้จริงๆนะเนี่ยเพลงมันจะบอกว่าสู้หรือแพ้มันก็แค่ two way ก็คือมีแค่สองทางคือจะสู้ต่อหรือจะยอมแพ้ไปเลย ลุกขึ้นมา live let live for today ก็คือลุกขึ้นมาเพื่อที่จะมีชีวิตต่อในวันนี้โลกใบนี้คือสนามกีฬาเช็ดน้ำตา enjoy the game you play ก็คือชีวิตที่เป็นอยู่เนี่ยก็คิดว่ามันเป็นแค่เกมหนึ่งเกมที่เราก็ต้อง enjoy ไปกับมัน
อือฮึ
ความพ่ายแพ้นั่นคือมือไม่พายก็คือความพ่ายแพ้นั่นก็คือเราไม่คิดจะสู้ต่อแล้วนั่นคือความพ่ายแพ้ของเราแต่ถ้าไหนที่เรายังสู้ต่อเนี่ยเราไม่มีวันแพ้ให้เริ่มเกมใหม่เพราะเรายังไม่ตายเนี่ยคือเหมือนแบบมันเป็นการตุ้น energy ในตัวเราได้มากนะไม่ไหนที่ผมแบบรู้สึกว่าแบบ
อ่า
มันดาวมันแบบว่า จะเอาไงดีว่าอะไรเงี้ยกับชีวิตต่อคือแล้วพอผมได้ฟังเพลงนี้ผมแบบ มันก็ยังมีอะไรเยอะเนาะรอบตัวเราที่มันจะแบบเอาความสุขเข้าตัวเราได้อะความสุขยังมีอีกมากมายครับรอบตัวเราเพียงแต่ว่าเราต้องมองหามันเราต้องไขว่คว้ามันเข้ามาตัวเราเท่านั้นเองอะอย่าไปจมปลักอยู่กับสิ่งที่ผิดหวังสิ่งที่มันเลวร้ายรอบตัวเราบางครั้งอะเราไม่จำเป็นต้องกอดมันไว้ไม่ต้องถือมันไว้ โยนมันทิ้งไปบ้างแล้วเอาความสุขใส่ตัวเราบ้างถ้าทำให้ชีวิตเราเดินต่อไปได้ง่ายขึ้นเยอะเลยครับนั่นคือของผมประมาณนี้
ของคุณนนท์เป็นเพลงเกี่ยวกับความสัมพันธ์กับไทยญี่ปุ่นนะ
อืม
ที่ได้ยินมานะครับผม
อืม
อารมณ์
ทำเป็นแบบว่าอะไรนะสัมพันธ์ไทยญี่ปุ่น
ครับผม
อันนี้โอ้โห <laughs> ฝ่ายสปอนเซอร์ใช่ไหม
เนื้อเพลงมันดีด้วยนะฮะแล้วบวกกับความไทยญี่ปุ่น
เข้าสู่เกมกันดีกว่านะ
อะไรเอ่ย
วันนี้พวกเรามีกันแค่4คนบวกบอหมูเป็น5ก็วันนี้เรามีป้ายบวกถึง3ใบด้วยกันนะครับผมเพราะฉะนั้นเราไปที่8แผ่นป้ายเลยครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับผม
อ่า
โอเค วันนี้ละเราจะให้พวกเราเลือกกันเองนะครับ เริ่มจากบอหมูดีกว่านะทุกคนเลือกแผ่นป้ายไหนดี
เข้าเวยไหม
เอา ไอ้เข้าไปพี่อ่ะเข้าไปอ่ะ
แฮกเข้าเวยนะโอเค
เข้าเวย
ไอ้เข้าไปพี่
ครับ
โอ้ย
แฮกเข้าเวยนะ ไป
มาครับผม จะมีกี่ลูก
มา อืม
เอ้ยโอ้โหสองเห็นสองแล้ว
โอ้
สาม ห้าลูก
โห อีกแล้ว
อะไรกันนี่
อิ่มหนำสำราญ
โอ้
5บวกนะครับ
ไอเอ็มเลือกเลย
เลือกเลย1ใบครับสำหรับบอหมู
ไหนเอ็มเอาไหน อ่าพัสซี่พัสซี่
เอาพัสซี่นะ โอเคพัสซี่
มา
ผมจะเปิดทีละนิดแล้วกันทีละนิด
มา ครับผม โอ้โหลูกละ สอง สองลูกละโอเค พอแล้วนะ
โห
พอแล้วนะสามสี่ เก้าลูกครับเป็นไงเจ้าค่ะ
โอ้โห
วันนี้บอมหมู่9ลูกด้วยกันเด้อนะครับผม
เออ
โอเคคุณนนท์ครับ1แผ่นป้ายครับอะไรดี
ต่อพี่ต่อมา
อ่า ขอเป็นทางด้านของเซมติงแล้วนะครับ
แซมติง คิดอะไรไม่ออกก็บอกแซมติง <laughs>
บอกอย่างเดิม
อืม
มา
โล่งอยู่
หนึ่งลูก
โล่ง หนึ่ง โอ้โหสอง
โอเค
คุณนนท์ครับวันนี้1ลูกเด้อ เอาละครับคุณด้าครับ1แผ่นป้ายครับอะไรดี
ครับผม
อืม เอาเป็นระยำครับ
ระยำนะ
ระยำไหม
คุณด้าจะกี่ลูกเนาะ
ลงเลยเว้ยสองแล้ว
โอ้
มีบวกไหม
เอาวะ
โอ้ป้ายบวกไม่ออกเฮ้ย
ป้ายบวกยังไม่ออกครับ อยู่แถวๆบนเนี่ยแหละมั้งป้ายบวก3ใบนี่ออกไปแล้ว1ใบ
อ่ะ
คุณเอ็มครับ1แผ่นป้ายครับอะไรดี
เอา ผมเอาเบอร์เกอร์คิว
เบอร์เกอร์คิวนะครับผม
เบอร์เกอร์คิว มา
อยากกินอยากกิน มา สักสี่ลูกมา มาแล้ว ลูกลูก ลูก
โอ้โห
โอ้
บวกด้วย
โห
โอเคครับคุณเอ็มเลือก1ใบครับอะไรดี
อีกสี่ลูก
ผมว่า WWF น่าจะน้อย
WWF นะครับผม
สองลูกเลย
จะเปิดรวบเลยแล้วกันนะ
มา ครับผมสองลูกบวกครับ
ได้เลยมา
หนึ่งลูกบวก
ติดบวกมา 1ใบนะฮะคุณเอ็ม
โอ้โห
เลือกระหว่างโคม่ากับดูเซกอ่ะ
เอาเดลเซกครับ
เอาดูเซกเนาะโอเคผมจะเปิดรวบเลยแล้วกัน
สองลูก หนึ่งลูกโอเค
นี่
วันนี้คุณเอ็มเป็น4ลูกนะ โอ้5ลูกนะใช่ไหม
ห้าลูกห้าลูกห้าลูก
อาลูกครับ
5ลูกนะครับคุณเอ็ม
ครับผม
เพราะฉะนั้นป้ายโคม่าของผมก็เหลือประมาณ1 ลูก
สองลูก เอาหนึ่งลูกโอเค
โอเคครับ สรุปลูกระเบิดนะฮะวันนี้บอมมูครับล่อไป9ลูกนะฮะ คุณด้าล่อไป
เอาอีกแล้ว
2นะฮะ คุณเอ็มล่อไป5พิธีกร1ลูกนะครับผม แล้วก็คุณนนท์ด้วย
ครับ
โอเค ช่วงหน้าใครจะโดนระเบิดเดี๋ยวเรามาทายกันในเบรกต่อไปครับพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาชมระเบิดเองนักเลงพอครับผม โอเคครับรอบโดมระเบิดครับในรายการของเราครับระเบิดเองนักเลงพอนะครับผม เดี๋ยวสรุปอีกครั้งหนึ่ง กันนะครับผมบอมหมู9ลูกครับ คุณเอ็ม5ลูกครับผม คุณด้า2นะฮะ
นะ
คุณนนท์และพิธีกร1ครับผม ละเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาทายกันดีกว่านะครับว่า EP นี้ใครจะโดนนะฮะ เริ่มจากคุณด้าครับ
ได้เลยครับผม
EP นี้ใครจะโดน
ไปกันหมดเนี่ย ไปกันหมดครับ
ไปให้หมด
เนี่ยบะหมี่
พี่เด็กคนใหม่อีก
ก็ลากให้หมดทุกคนแล้วเนาะไหนๆบอมหมูก็เยอะกว่าอยู่แล้วนะ ต่อไปครับคุณเอ็มครับ เชิญนะ
ผมว่า พี่วิธานโดน
ยิ่งใช่ให้ผมมาดูคนเดียว
ใช่
คุณนนท์ครับว่าไงฮะ
ผมรู้สึกหมั่นไส้เป็นการส่วนตัวครับผมผมให้คุณเอ็มเข้าโดนคนเดียวครับ
โอเค
วันนี้คุณด้ารอดครับวันนี้ผมให้คุณด้ารอดผมให้คุณเอ็มโดนคนเดียวเลยวันนี้หมั่นไส้ครับ
โอเค โอเค วันนี้คุณด้าจะรอดนะ
เออ เออพี่เปียกครับคิดว่าใครรอดครับคิดว่าใครโดนครับ
ยังอยู่ไหมเนี่ย
แกไม่อยู่แน่ๆนะ
โคโปรดิวเราเนี่ย
แก แกนอนอยู่แล้ว
คุณนนท์ว่า คุณเอ็มโดนเนาะคุณเอ็ม
อ่ะ
ว่าพิธีกรโดนเนาะแต่คุณด้านี่ลากเข้าคอเข้าไปในโดมให้หมดนะฮะ
ไปกันหมด
รู้หมดเลย
แต่พิธีกรนี่ไม่ต้องทายนะฮะ ค่อยไปเสี่ยงเอาแล้วกันนะครับมา เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปที่18แผ่นป้ายในรอบวางแล้วไอ
รอบโดมแล้ว
<laughs> เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา
เอาตัวมีครับ
เดี๋ยว5 4 3 2เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับเราไปที่18แผ่นป้ายในรอบโดมระเบิดครับผม Let's go
โอเคนะ
เอาละครับ
มา
โอเคพี่
วันนี้บอมหมูเยอะสุดเพราะฉะนั้น ให้พวกเราเลือกกันเองอีกครั้งหนึ่งนะครับเริ่มจาก
เอ๊ะ เอ็มครับเอ็ม
ให้คุณเอมเนาะ
เอ็มได้เยอะรองลงมาพี่
เยอะสุด
มา
เยอะสุดนะ เยอะสุดในบรรดาผู้ที่ได้เดี่ยวๆนะ เรื่องหนึ่งใบครับอะไรดี
เอาชูการ์บอมคอนโบครับ
ชูการ์บอมคอมเบอร์
ตัดขาแน่
เบาหวานขึ้นแน่นอน
มา
ในนี้จะเป็นผู้ใด อันหนึ่ง เอาสองเอาสาม
หนึ่ง สอง สาม
น้ำ
จบไวจะละมั้งเทปเนี้ย
เลือกสลาก1เบอร์ครับคุณเอ็มครับ1 2 3 4หรือ5
อ่ะ หมายเลขห้าพี่
หมายเลข5 นะครับผม
เลขห้า ขอให้โชคดี
โอเคขอให้โชคดีนะครับผมคุณได้ไอ้คุณเอ็มนะ นับพร้อมกันครับ1
วางพี่
หนึ่ง
2
สอง
3
สาม สี่ ฉันรอด
โอเค
มา
คุณเอ็มครับสารต่อครับ ส่งต่อครับ1แผ่นป้ายครับอะไรดี
โอ้ Nothing true ครับ Nothing true
Nothing to do
ไอ้ตัวนี้เก็บแถวล่าง
ชอบเก็บแถวล่างนะคุณเอ็ม ใบนี้จะเป็นผู้ใด
มา
เอา1
หนึ่ง
2
สอง
3
สาม ไปกันให้หมด
อ่ะพวกเรา เลือกสลาก1เบอร์ครับ1 2 3หรือ4ช่วยกันเลือก
อ๋อ เอาสี่
สี่อ่ะ
สี่ก็สี่
สี่พี่
อ่ะ
หมายเลข 4นะครับ
สี่ก็สี่
มาพวกเรา นับ
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง สาม รอด
เอาละ ให้คนอื่นส่งต่อดีกว่าเอา คุณนนท์ เลือก1ใบครับอะไรดี
อ๋อ
Bring it ครับ
Bring it นะ
Bring it
มา
ในนี้จะเป็นใคร 1
หนึ่งนะ
2
สาม
3
โอ้โห
โอเค พวกเราเลือกอีกครั้งหนึ่ง หนึ่งสองหรือสาม
ใช่ไหม
หนึ่งหนึ่งหนึ่งเอาหนึ่งพี่
อันหนึ่งเหรออ่าโอเค
เอา
หมายเลขหนึ่งนะพวกเราอ่ะพวกเรานับพร้อมกันเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา อ่ะหนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
อ่ะสอง
สอง
อ่ะสาม
สาม
สาม เอ๊ะ
เอาละต่อไปให้คุณด้าเลือกหนึ่งใบครับอะไรดี
น้ำมันมาจากนรก น้ำมันเฮล
กูว่าแหละ กูไม่ไปอยู่ที่นี่แล้วได้ไงวะ
อีกแล้ว
ของโปรดของเขาแหละนะอ่ะมา นับ
ลงนรก
หนึ่ง
ไอ้ลงนรกคนเดียวนะ
สอง
สอง
สาม
ครับ
สาม
ไม่ได้
จะเอาให้ได้
เอาละ50-50แล้วพวกเราสองหรือสาม
ไม่เป็นไรดิ น่าจะเป็นเบอร์ 2
สามพี่
สาม
3 ก็ 3
หาได้ไหมเอ็ม
เบอร์สามนะ
ไม่มั่นใจว่ะ
แน่ใจนะเอา
ไม่มั่นใจเฮ้ย
เบอร์ไหน
เอาสามสามแหละสาม
สามนะ
สามนะครับผม
มา
โอเค นับพร้อมกันเลย หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม แล้วไปต่อ มันจะเอาให้ได้
เอาจนได้พี่ได้
โอเคครับ เฉลยเลย สลากหมายเลข 3นะฮะรอบนี้ เฮ้ยอีกแล้วครับท่าน <laughs> ตลอดเลยพวกเราเรามีเท่านี้ก็โดนไปซะคนหนึ่ง ไม่มีใคร โดนคนเดียวหรอกโดนเป็นหมู่เป็นคณะเหมือนเดิม อีหยังกันนี่สูโอ้ยตายมา ผมเอาด้วยแล้วกัน อื้อหือ เต็มหน้าเลย ไม่สะใจ อื้อหือ
อืม
ตรงตาขวาผมยังโบโบอยู่ไม่รู้
ตอนนี้ผมมองอะไรไม่เห็นนะครับผมช่วยด้วยครับ
<laughs>
ไฟใช่ไหมพี่นนท์ ไฟ <chuckles>
มองไม่เห็นอะไรเลยนี่ผมถอดแว่นก่อนละ <laughs> โอเค พวกเรา ก็ ปรบมือให้ตัวเองครับผม เฮ้ยอีกครั้งหนึ่งกับที่เราโดนเป็นหมู่คณะนะครับเพราะว่าพิธีกรเรามีแค่นี้นะฮะ โอเคไม่เป็นไรก็ถือว่าสนุกสนานกันไปนะครับผมก็ เจอกันใหม่ครั้งหน้าครับทุกวันจันทร์ถึงวันอังคารครับเวลา 1 ทุ่มตรงนะครับทางช่อง YouTube แพงน้อย Channel แห่งนี้นะอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ทางช่องแพงน้อย Channel ด้วยนะครับอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งด้วยเด้อ แล้วก็เพจพักเองนักเลงพอไปเลยอย่าลืมไปกดไลค์ให้
จุ้ม
แฟนเพจด้วยนะครับผม ก็มีมีมกีฬาฟุตบอลนะฮะ รับประกันโดยคุณสุริยานะครับแล้วก็ มี TikTok ด้วยนะ ก็จะมีไอ้นี่ บอลย้อนหลังนะครับฟุตบอล เสี่ยงคุกเลยก็ได้นะฮะ <laughs> TikTok ภาคเอง Official นะ ภาคเองนักเลงพอนะครับ ก็ ให้ทุกคนฝาก เพจของตัวเองด้วยนะก็ เอาไว้ทีหลังแล้วกันนะครับผม
อา
ก็เจอกันใหม่ครับครั้งหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนครับไปล้างหน้าล้างตาอาบน้ำเตรียมตัวนอน
ล้างแว่นด้วยครับ
ครับผมล้างแว่นด้วยครับ ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับผม